สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้
วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการถนอมอาหารกันนะคะเลยค่ะ
ยุ่งยาก
ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นหรือว่าผ่านตามาบ้างนะคะ ว่าวิธีการถนอมอาหารโดยใช้หน่อไม้นี่ทำยังไงถนอมอาหารกินได้นานนะคะ
วิธีการไง
มีหลายประเภทเลยค่ะการตากหมูตากปลานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นค่ะ
เพื่อที่จะไว้กินไว้ทอดหมักไข่เค็มการทำปลาร้าหรือว่าการมะม่วงดอง
การค่ะ
หรือว่าดองมะขามการถนอมอาหารโดยใช้หน่อไม้ค่ะง่ายๆนะคะ
รวมไปถึง คือมันทำง่าย
ทุกคนก็น่าจะผ่านหูผ่านตามาแล้วนะคะหน่อไม้ไปเผานะคะ
ๆบางครั้งเขาก็ ค่ะ
เอาไปย่างไฟแล้วก็เอามาปอกเปลือกห้อยใส่ถุงพลาสติกไว้ค่ะ เวลานั้นก็มาทำอาหารจะไว้แกงนะคะเราก็จะปอกเปลือกปาดนะคะ
แต่นี่คือเรา
ก็คือหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็ไปเสร็จแล้วก็กรองน้ำออกนะคะ
ต้มต้ม
แล้วก็ไปใส่กระปุกเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะก็ขอนำเสนอเป็นเมนูแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนะคะ
วันนี้ ไข่มดแดงนะคะ
เป็นไข่มดแดงสดๆเลยค่ะ ที่พ่อกับหนูไปหาพากันถือถังน้ำถือคุถือกะละมังนะคะ
ก็คือมานะคะ
ถือตะกันเดินเข้าไปในป่าค่ะ
พากัน
แล้วก็ไปแย่นะคะ ไปแย่ไข่มดแดงมาการวันหยุดที่ผ่านมานะคะ
ในช่วงสง
สามารถดูคลิปกันได้เลยค่ะทำไว้ให้สนุกมากเลยนะคะ
คลิปแล้ว
พาไปเปิดโลกกว้างค่ะ พาไปแย่ไข่มดแดงชวนนะคะ
พ่อจ๋าก็นะคะ
ว่าจะพาไปแย่ไข่มดแดงว่างหรือว่าวันไหนหยุดนะคะ
ถ้าวันไหนว่าง
เพราะว่าช่วงนี้พ่อก็ไม่สบายค่ะ เจ็บปวดหลังเจ็บปวดเอวยังไม่หายเลยค่ะงานยุ่งมากเลยนะคะ
แล้วก็มี
ยังไม่ได้หยุดยังไม่พักเลยไข่มดแดงอันเดิมนะคะ
อันนี้ก็เป็นค่ะ
ที่กินตอนช่วงสงกรานต์ค่ะ คือไปเก็บมาไว้ตอนช่วงสงกรานต์เอามาใส่กระปุกแบบนี้นะคะ
วิธีการ
เริ่มแรกเราก็ต้องไปกรองแล้วก็กวนออกก่อนค่ะ แยกคัดแยกอะไรให้ตัวมดแดงแยกตัวไข่ออกจากกันนะคะ
แยกเรียบร้อย
เสร็จแล้วก็จะมาล้างทำความสะอาดอุ้ยมันมีขั้นตอนหลายขั้นตอนเลยค่ะยากมากเลยนะคะ
ก็จะมีแม่
แล้วก็ยายค่ะที่เป็นคนทำตอนนั้นใส่กระปุกไว้นะคะ
เสร็จแล้วก็จะเก็บ
แช่ช่องฟิตไว้ค่ะ จะอยู่ได้นาน แต่ว่าเวลาเรามาทำลาบนะคะ มันจะไม่ค่อยอร่อยค่ะ ถ้าเก็บไว้นานเป็นเมนูแกงนะคะ
ถ้ามาทำ
มันจะอร่อยมากเลยค่ะ
ไข่มดแดง
ที่คนอีสานนะคะ โชคดีมากเลยค่ะ ที่ได้เกิดมากินนะคะ เพราะว่าไปหาจากธรรมชาติไม่ต้องซื้อแบบกระป๋องเลยค่ะ
เข้าดงเข้าป่า
ก็เจอเห็ดเจออึ่งเจอมดแดงแล้วหาปลามาด้วยนะคะ
พ่อก็ไปหา
มันหากินง่ายๆกันนี้นะคะ
เช้านี้ค่ะ
ก็มาเตรียมของไว้ใส่บาตรเลยค่ะ ระหว่างรอใส่บาตรนะคะ พ่อก็จะมารดน้ำต้นไม้รอเลยนะคะ
ยังไม่มา
ตอนนี้ก็คืออากาศร้อนแล้วจ้าแดดเริ่มมาทำนะคะ
ต้องรีบแล้ว
วันนี้หนูไปเปิดร้านตอนเช้าหนูก็ไปทำความสะอาดร้านไว้ค่ะ เพราะว่าแดดมามันทำอะไรไม่ได้ ก็จะนอนกลางวันทุกวันนั่นไปนอนมาเอาลืมถ่ายคลิปลืมทำคลิปลืมทำนู่นทำนี่
นั่นแหละค่ะ
เพราะว่านอนกลางวันเลยจ้ามันแล้วครั้งที่ 2022 รอบนี่มันก็ไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
บ่นไปร้อน ยิ่งอากาศ
แต่วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนเมษาแล้วค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าจะร้อนข่าวมานะคะ
แต่ดูถึงไหน
เขาบอกว่ามันก็จะมีพายุเข้าด้วยค่ะ พายุอะไรก็ไม่รู้ภาษาอเมริกาลาติน สเปนลิ
Speak English
speak สเปนอีหยังบ่ได้ดอกค่ะ โปรตุเกสแห่งแล้วเลย speak ได้อย่างเดียว speak ไทยอีสานลาวภาษานะคะ
ก็ชอบจ้ะ
อยากจะพูดได้หลายภาษาแต่มันติดตรงที่มันขี้เกียจหัดเรียนนะคะ
ตอนเด็กๆก็คือ
เรียนได้2วันหยุดเรียนไปเลยได้ตอนไหนส่วนน้องนะคะ
มันจะพูด
ก็พยายามหัดให้น้องพูดหลายภาษาค่ะ ปูปูปลาปลาไปนะคะจำง่ายนะคะ
ว่าเด็กมัน
แบบเราพูดบ่อยๆ แบบเราไม่ต้องไปนู่นไปนี่เลยค่ะ แบบเขาก็จำคำศัพท์จำประโยคได้นะคะ ถามเขาก็ฟังรู้เรื่องค่ะ พูดไม่รู้เรื่องเขาก็ถามนะคะ ว่าคำนี้แปลว่าอะไรจำได้เร็วค่ะ
แล้วมันก็จะ
เพราะว่าเด็กมันไม่ได้มาคิดอะไรเหมือนเรามากมายนะคะ เขาก็อยู่เล่นของเด็กไปค่ะ แล้วเขาก็จำได้ง่ายสิมีอะไรให้จำเยอะนะคะ
แต่ผู้ใหญ่ละ
ถึงไม่มีอะไรให้จำเยอะมันก็ขี้เกียจจำยากด้วยค่ะ
แล้วมันก็จำค่ะ
แล้วก็ขี้สงสัยด้วยนะว่าคำนี้คืออะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่เหมือนเด็กค่ะที่แบบใช้การจำเอาเลย แต่ผู้ใหญ่คือต้องใช้ความเข้าใจแล้วค่ะปกติพ่อจะใส่นะคะ
มานะคะ
ส่วนหนูก็ใส่เป็นบางครั้งค่ะ บางครั้งก็ไปวัดพระมา 2องค์ค่ะ
วันนี้นะคะ
นานเท่าไหร่แล้วนะที่แบบเราไม่ได้ถ่ายคลิปใส่บาตรให้ดูนะคะ ก็ขอโทษด้วยค่ะ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูแล้วอนุโมทนาบุญสาธุด้วยกันนะข้าวด้วยกันค่ะ
สาธุนะคะ มากินค่ะ
วันนี้ก็ตักข้าวเจ้าเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาแกงไปให้ย่าด้วย แต่ว่าพ่อทำไม่เยอะนะคะ ตักนิดเดียวหมดแล้วบอกว่ารอบหน้านะคะ
ก็เลยจ้า
ถ้าทำเยอะนะคะ จะเอาไปให้ย่าค่ะมีอะไรกินนะคะทำอะไรอร่อยอร่อยเช่นแบบข้าวเหนียวมูนของหวานแกงขี้เหล็กแกงไข่มดแดงต้มอึ่งอะไรที่มันอร่อยนะคะ
เพราะว่าเวลาเรา
ก็จะไปแบ่งให้ย่าด้วยค่ะ
จะไปเล่นกับเยอะ
ถ้าทำย่าเป็นบางครั้งนะคะที่แบบถ้าอยู่กับคนสนิทนะคะ
เป็นคน
จะพูดบ่อยย่าพูดนะคะย่าก็ชอบพูดค่ะ
ตอนมาก
ไม่รู้ว่าย่าเบื่อไหมกันในใจก็สิบอกว่าถ้ากูบ่มีหมู่เล่นกูก็สิเบื่อมึงดอก <laughs> แปลกใจนะคะ
ไม่ต้อง
ว่าทำไมชอบใส่แต่ชุดเดิมๆคนง่าย
เพราะว่าเป็นค่ะ
ๆ เรื่องเสื้อผ้านะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แบบว่าซักใหม่ๆก็ไปเอามาใส่เลยแดดมันร้อนตากอะไรก็แห้งเร็วนะคะ
วันนี้จ้า
ชอบใส่แต่เสื้อผ้าที่แบบหยิบง่ายๆอยู่ข้างนอกไม่ชอบรื้อเสื้อผ้าเพราะมันพับยากมากถ้าไม่ได้ออกไปเที่ยวหรือว่าไปต่างจังหวัดหรือว่าไปไกลๆออกจากบ้านนะคะ
ก็คือเลยค่ะ
จะไม่ใส่เสื้อผ้าตัวใหม่ๆอาให้มาด้วยนะคะ
มีเสื้อผ้าค่ะ
พี่ให้มาพ่อแม่ก็ซื้อให้ด้วยใส่ของแม่ด้วยค่ะ
บางครั้งก็ค่ะ
แต่ก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ค่อยออกมาใส่ก็ใส่อยู่ค่ะ เวลาไปเที่ยวทำนู่นทำนี่นะคะแล้วก็กลัวมันเปื้อนนู่นนี่นั่นนะคะ
อยู่บ้านเราก็ทำ
แล้วก็หยิบยากด้วยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยเอาออกมาใส่จะเห็นแบบคลิป2คลิปนะคะ
และอาจนะคะ
เพราะว่าหนูลงวันละ2คลิปค่ะ แล้วก็ถ่ายเป็นรายวันว่าทำไมชุดแบบเหมือนเดิมเหมือนกันก็คือถ่ายวันละหลายคลิปเลยค่ะ1วันไม่ทำอะไรตั้งกล้องทั้งค่ะ
อาจจะเห็นนะคะ เราเล่นวัน
ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะคะ เพราะว่าก็มีงานให้ทำและอีกอย่างโทรศัพท์มันร้อนค่ะ หน้าร้อนถ่ายอะไรก็ยากมีคนมาทักเลยนะคะ
ก็ชอบค่ะ
ว่าทำไมหนูกับแม่เหมือนกันเหมือนกันเป๊ะๆเลยตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อค่ะ เอาไปเอามาคือแบบมันก็คล้ายกันจริงนะคะพูดว่าฝาแฝดกันเลยสาวมันก็คล้ายๆแม่นะคะ
บางคนถึงนะคะ เป็นลูกค่ะ
ไม่ได้ออกทางผมหน้าตาผิวพรรณอะไรคล้ายกันมากเลยค่ะ
คือพ่อค่ะ
นึกว่าเล็ก 11 ว่าก็ลูกแม่นี่แหละก็เลยเหมือนกันค่ะไม่ให้เหมือนแม่จะให้เหมือนใครกินข้าวด้วยกันนะคะ
เลยตอบ วันนี้ก็กิน
แม่กับน้องก็พากันถ่ายคลิปตอนพ่อกินไปด้วยค creator นะคะ
บ้านเราเป็นค่ะ
ไปไหนก็ต้องถ่ายคลิปด้วยค่ะ ถ้ามีเวลาก็ถ่ายถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ
อันนี้นะคะ
น้องไม่อยากกินแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงน้องกินไม่เป็นนะคะ น้องอยากกินไข่ดาวทอดไข่ดาวให้น้องนะคะ
พ่อก็เลยค่ะ พ่อคง
จะพูดในใจว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนี้ลูกสองคนกินยากมากเลยค่ะ
บ้าน
ตอนหนูแบบว่าถ้าหนูกินยากหนูไม่ชอบอะไรนะคะ หรือว่ากินไม่เป็นหนูก็จะไม่กินเหมือนกันที่ว่าชอบกินแกงหน่อไม้แล้วก็ไข่มดแดงนะคะ
แต่ดีค่ะ
ก็เลยกินค่ะกินยากมากกว่าอีกค่ะ
ส่วนน้องนะคะ
เพราะว่าน้องคือไม่กินอาหารพวกนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่จะกินพวกไข่ดาวมาม่ากินเมนูอะไรนะคะ
กินกุ้ง
ก็กินยากมากเลยค่ะ เด็กสมัยบ่ยำกล้วยเห็นมันกินเนาะ
สมัยนี้
<laughs> จังตอนน้อยๆ
น้องก็เหมือนเดิมค่ะ
กินเสร็จแล้วพาหนูไปซื้อขนมหน่อยนะป๊า ด หมดมื้อฮอดค่ำกินแต่ขนม
จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ ไปทีละ 100 บาท
ติดตาม EP ต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ